นาทีระทึกเก๋งดำซิ่งชนกว่าไรเดอร์10 คัน ล้มระเนระนาดขับหนีแต่ทำป้ายทะเบียนหล่น ผู้ใช้เฟซบุ๊กแจ็คจักรรัตน์กนะกาใสเจ้าของร้านทรงเป็ดพะโล้เผยคลิปเหตุการณ์ระทึกบริเวณหน้าร้าน ซึ่งขณะนั้นมีพนักงานรับส่งอาหารหลายบริษัทกำลังยืนและนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์เพื่อรออาหาร แต่จู่ๆกลับมีรถเก๋งสีดำพุ่งตรงเข้ามาชนทั้งคนทั้งจักรยานยนต์จนล้มระเนระนาดก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะขับหนีออกไปทันที โดยไม่ลงมารับผิดชอบหรือเหลียวแลผู้เสียหายแต่อย่างใด หลังเกิดเหตุพบว่ายังมีพนักงานขับรถที่ถูกชนมีอาการบาดเจ็บไม่มากนัก และยังพบว่ารถเก๋งที่ก่อเหตุทำป้ายทะเบียนหล่นเอาไว้ในที่เกิดเหตุอีกด้วย ล่าสุดเจ้าของโพสต์เปิดเผยเพิ่มเติมว่า คนขับรถเก๋งสีดำเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เบื้องต้นอ้างว่าที่เสียหลักชนเพราะก้มหยิบของด้วยความตกใจและกลัวถูกทำร้ายจึงขับออกมาก่อน ซึ่งก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะติดต่อตำรวจทันทีเพื่อแสดงเจตนาที่รับผิดชอบ แต่กลับปล่อยให้ผ่านไปเป็นวัน เหมือนกับว่าป้ายทะเบียนร่วง แล้วทำให้ต้องรับผิดชอบโดยปริยาย